มาเบิ่งวิธีการครับผม การตอนกิ่งฝรั่งครับ คีม DIY ครับผม เฮ็ดง่ายขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ ขั้นตอนในการตอนกิ่ง มักสีดาครับผมฝรั่งกิมจูเฮา ใส่มาเบิ่งดูละคีม ออกไป นี่ครับใส่กระดาษทรายขัดบานนี่ครับผม เห็นเกลี้ยงๆครับผม ถูออกดีๆ ครับ ครีม ซื้อคีมมาตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ตัดเหล็กกองมาเชื่อมติดกันนี่นะครับพี่น้อง เวลาการทำงานของมันก็ง่ายๆ เฮ็ดเองก็ได้ครับผมไม่ต้องซื้อเขา
ซื้อจักบาทเด้อ
นี่ครับ การตอน ขั้นตอนการตอนฝรั่งกิมจู
เอาไปเบิ่งซุ่มมันออกห่างแล้ว
นะครับ
ออกพอท่านหลาย
มาเบิ่งการทำงาน ของเพิ่นครับวิธีการ นะครับ เดี๋ยวเอาไหนใส่แน่เนี่ย
ปุ๋ยบักพร้าวใส่น้ำ
ปุ๋ยบักพร้าวครับผม ใส่ไม้น้ำดามครับกันหัก
ออกก้อนบ่ได้ดาม
แค่นี้เขาก็ ใส่น้ำยาเร่งหากเลยนี่ครับผม พันไว้ดีๆปุ่มไป ง่ายๆครับผมตอนเอง มัดให้แน่น ซุ่มมีหากออกได้มีแล้วแม่นบ่ หามาท่านออกหลายดี นะครับผม
ที่ออกลายกับซ้ำหมู่บ้านเลย
ขั้นตอนง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับ เพราะผมเบิ่งซุ่มเป็นตอนเลี้ยวหาก่อนนี่ครับ ครับสวนมักซิดาครับผม กำลังกิมจูนี่ ต้นนี้ลดหลอดมากครับเดี๋ยว ออกหลามูยังอยู่นี่บ่หลาย เพราะเบิ่งซุ่มมันออกหากแล้วครับแต่ซุ่มเป็นตอนก่อนมาซุ่มนี่วะ กำลังแตกออกมาพี่น้องหันว่าท่านออกหลาย มาท่านได้พร้อมที่สิได้ปิด อันนั้นนี่ครับ ท่านได้ไอ้ซ้ำหรอกครับซ้ำ หากออกแล้วครับเห็นบ่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับกำลัง หากกำลังออกมานี่ครับ ครับกำลังแตกออกมาหากกำลังหัก กำลังไหล ครับ แล้วก็ตัดบานนี่ครับหากออกหลายเขาก็ไปซ้ำไว้ อู้นลงซ้ำเพิ่นอยู่ข้างเพิ่นครับ บ่ได้หาอยู่หากินครับมื้อนี้ มันแรงหัวนะครับตั้งสิไปใส่เบ็ด ครับเพิ่นซ้ำไว้ อยู่สวนอยู่หน้านี่แหละครับผม ครับลงซ้ำไว้ว่านี่ครับตัดออกมา หากออกหลายแล้วก็เอามาซ้ำไว้ครับ ลงเดือน น้อยๆครับผม สุดนี้ก็นั่งก็ จังน้อยก็ได้ตัดออกแล้วครับ เริ่มออกมาแล้วหากก็ได้ ซ้ำไว้หลายครับประมาณ200นะครับ กี้นี่ดกครับ เพิ่นเริ่มไหวแล้วบ้าน ออกล่อสุดใหม่นี่ครับผม ต้นนี้ก็นั่งออกหลายครับพี่น้อง ตอนตะกอนประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สวยงามครับผม การตอนฝรั่งกิมจู ครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ